มันเป็นอะไรนักหนาแล้วไปร้อยเจอกันดูพร้อมจะบอกไว้ก่อนนะ ร้อยไปเจอกันดูพร้อมแต่พอบอกว่าเจอแบบไหนบอกขอบอกขอนั่นมันจะกลายเป็นไซไล เจอกันหลายครั้งและมันเป็นคือมันก็เจอกันบ่ผิดว่ามันเห็นมันอยู่ในวงเดียวกันมันอยู่ในวงเดียวกันมันก็เจอกันได้ ถ้าคุณบอกว่าเป็นย้อนฉันอะไรสิเป็นอย่างคือบอกก่อนมาถ้าเธอบอกแก้ไขมองนี่มองนี่มองนี่ถ้าฉันเป็นเธอว่าต้องเสียใจฉันจะเปลี่ยนอันนี้บ่มีปีไม่คุยอยู่ซื้อเปลี่ยนรวด อยู่ดีเป็นเลยอยู่ดีเป็นเลยถ้าบอกว่า ข้อ1ข้อ2ข้อ3ข้อ4ข้อ5ถ้าเธอไม่แก้ไขถ้าวันหนึ่งฉันแอบไปมีใครเธอก็ไม่ต้องตกใจหรือสงสัยฉันจะว่าคิดจะได้อย่างเลยถ้าเกิดสิว่าฉันตัวเจ้าของ อันนี้บ่มียังไม่แต่ว่า กับอยู่แล้วกันไม่แบบ happy แม่ มือนี่เพราะมีปัญหาเกิดขึ้นเกิดย้อนนั่นเกิดย้อนนี่เกิดย้อนนี่เกิดย้อนนั่นเกิดย้อนนั่นเกิดย้อนนี่เราอยู่กันมาหาปีลูกสองคือเบาเบา คือเบาเบา คือเบาเบา และเวลานี้ บ่มีอย่างเอาขึ้นอะไรเพราะมันบอกวันนี้แล้วเอาขึ้นมาแล้ว ก็ขอ วันนี้ ขอยุติบทบาท ขอยุติบทบาท ในนามผู้บริหารวงแสงทองฟินแลนด์ขอยุติบทบาท ทุกกรณีที่เกี่ยวข้องกับวงแสงทองฟินแลนด์ ขอถอยออกมาเองแล้วกันถ้าวันนี้ขอถอยออกมาเองไม่อยากให้ทุกคนต้องลำบาก ถ้าฉันอยู่ที่นั่นแล้วแบบ บรรยากาศไม่ดีขอถอยออกจากวงแสงทองฟินแลนด์ณตั้งแต่บัดนี้วงแสงทองฟินแลนด์ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับวงอีกต่อไป แต่จะดูแลแต่ก็ยังคงดูแลโตเกียวมิวสิกเหมือนเดิม เมื่อนี้ว่าแต่ว่ามันระเบิดคนเรามันสะสมฉันเป็น คนที่มีปัญหาเรื่องสมองเหมือนกันแต่ว่าวันหนึ่งฉันไม่มีที่พึ่งทางใจบางทีฉันก็ต้องเนี่ยข้าพเจ้าวันนี้ที่ดูบารุนขอถอนตัวออกจากแสงทองฟินแลนด์ณตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเพราะเขาก็ไม่เคยมีความคิดที่อยากจะได้เขาอยู่แล้วดูจากเขาอะไรสุดเขาก็พูดแล้วเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้ขอยุติบทบาททุกสิ่งทุกอย่างเกี่ยวกับแสงทองฟินแลนด์นะครับ แต่ว่า ผลงานเรายังสร้างเหมือนเดิมโตเกียวมิวสิกเราเจอกันเหมือนเดิมศิลปินผลงานซิงเกิลของเรายังพบกันเหมือนเดิมที่เพจโตเกียวมิวสิกนะครับและผลงานของเราจะมีอะไรต่อไปเดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันอีกทีหนึ่งว่ายังไงแต่วันนี้ขอสรุปข่าวว่าขอยุติการเป็นผู้บริหารวงแสงทองฟินแลนด์ต้องกราบขอโทษขออภัยทีมงานแสงทองฟินแลนด์ด้วยที่ เป็นแบบนี้นะครับก็ไม่อยากให้แบบนี้อย่าใช้คำว่าทิ้งดีกว่าใช้คำว่าถอนตัวเพราะว่าถ้าเกิดไม่มีผม เขาคงบริหารงานกันได้ คิดว่าเพราะผมก็คงไม่มีประโยชน์และสำคัญอะไรขนาดนั้น วันนี้ขอ ยุติบทบาทเป็นทางการนะครับและเรื่องถามว่าไปไม่ไปก็คือไม่ไปแล้ว นะครับ แต่ว่างานไหนที่รับไว้ก็จะไปงานไหนที่ผมเป็นคนรับเองผมก็จะไปคืองานไหนที่ว่าผมรับไว้ผมก็จะไป งานไหนที่ผม ได้คุยไปแล้วผมจะไปหมดทุกงานแต่งานไหนที่ผมไม่ได้
กล้าสาบานตรงนี้เลยว่า บ่ได้ไปสีกับผู้ใด บ่ได้ไปเอากันกับผู้ใด แต่เรื่องที่มันเป็นเรื่องคืออะไร ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ แต่เรื่องที่มันเป็นเรื่องนี้คือหยัง อันนี้คือเฮาสิเว้าจากใจหรือว่าจากความรู้สึกทุกอย่างที่จะเว้าในมื้อนี้ ที่จริงบ่อยากจะเว้าเพราะว่า มันเป็นเรื่องภายในครอบครัวแต่ในเมื่อบิ๊กโพสต์ออกมาในสาธารณะแล้วสื่อก็โจมตีเรา สื่อโจมตีเฮาว่าเฮามีมือที่สามมีโน่นมีทำครอบครัวพัง ถามว่าเหตุผลมันเกิดขึ้นจากอะไรก่อน เหตุผลมันเกิดขึ้นจากอีหยังก่อน คนโยงก็โยง โยงไปแล้วก็ล่าสุดก็ไปตัดคลิปก็ไปมั่วซั่วกันไปเบิดทำให้คนเข้าใจไปต่างๆนานา ข่อยก็บ่ได้ซั่วถึงขนาดว่า บ่ซื่อสัตย์กับลูกกับผัว แต่คำว่าเราคุย ขอยอมรับเลย เวลาที่เรา ดาวหรือเรามีความรู้สึกที่ว่าเราน้อยใจ ผัวเมียอยู่นำกัน มันมีแน่นอนที่ไม่เข้าใจกัน และรู้สึกว่าเราน้อยใจ เขารู้สึกว่าเขาน้อยใจเขาน้อยใจ อันนี้เรายอมรับว่า เราคุยกับบางคนแล้วเรารู้สึกดี เราคุยกับบางคนแล้วเรารู้สึกดี อันนี้ก็ยอมรับผิดว่าเราอาจจะเผลอไปคุยกับ คนนั้นแล้วทำให้เรารู้สึกว่าเรามีพลังบวก เรามีพลังบวกและเรารู้สึกว่า เรามีกำลังใจ แต่เรื่องมันไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นเลย เรื่องมันไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นเลยมันไม่ได้ใหญ่ถึงว่าฉันไปมีชู้หรือไปจีกันหรือว่าไปนอนน้ำกันมันไม่มีมันไม่ได้เรื่องใหญ่อะไรขนาดนั้นเลย แล้วพอบิ๊กหูว่าฉันมีการคุย แล้วทีเนี้ยเขาก็ได้คุยกันเราก็ได้คุยกันแล้วเราก็ได้เปิดใจคุยกัน ว่าฉันคุยแบบไหนอะไรยังไง แล้วบิ๊กก็รับรู้แล้วก็คุยกัน แล้วบิ๊กก็คือรับไม่ได้ เพราะว่าเป็นคนที่หึงเมีย เป็นคนที่หึงเมียมากๆและเรื่องแบบนี้คือนางรับบ่ได้ถึงแม้ว่ามันจะบ่ได้มีหยังก็ตาม แต่นางรับบ่ได้ นางก็เลยคิดว่านางจะถอยออกมาก่อน ถอยออกมา เพราะว่าใจนางรู้สึกว่าบ่